Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวก็จะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ คู่ชีวิตของเปรี้ยวเองค่ะหลังจากที่พูดถึงคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ เปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคู่ของเปรี้ยวต้องปรับคู่ของเปรี้ยวเลยนะคะแตกต่างกันมากค่ะ แฟนเปรี้ยวนะคะลุงอ้วนเนี่ยจะเป็นคนที่ซ่าเฮ็ดอีหยังจะเป็นคนที่ซ่ามาก ใส่เวลาในการทำเฮ็ดอีหยัง เพิ่นจะเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะส่วนเปรี้ยวจะเป็นคนที่ไวแล้วเฮ็ดอีหยังเปรี้ยวจะเป็นคนเป็นระเบียบนะคะ ระเบียบจัดแล้วก็เยอะนะคะ เฮาสองคนจะต่างกันมากแฟนเปรี้ยวจะแบบนี้เปรี้ยวจะเยอะเกินนะคะแล้วเฮาสองคนจะบ่พอดีกันเลยนะคะ เฮาก็มาปรับเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะที่จะให้อยู่ระหว่างกลางนะคะ มันก็เป็นอีหยังที่ค่อนข้างยากนะคะสำหรับคู่ของเฮาแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของเฮาก็ต่างกันค่ะแฟนเปรี้ยวเป็นคนที่มักอ่านหนังสือสิมักอยู่แต่กับหนังสือแล้วก็จะเป็นคนนอนดึกเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวจะเป็นคนที่ เปรี้ยวเป็นคนนอนหัวค่ำค่ะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเปรี้ยวต้องนอนแล้วแล้วเปรี้ยวเป็นคนตื่นเช้าจังซี่นะคะ แล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเปรี้ยวจะเป็นคนตื่นแต่เช้าแล้วก็จะมาทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าจะเป็นคน ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อที่จะให้วันอาทิตย์งานน้อยลงหรือเป็นวันที่พักผ่อนจังซี่นะคะ แต่กับแฟนเปรี้ยวจะเป็นอย่างที่แบบว่า เขาจะตื่นสายแล้วเขาก็จะเอาเวลาในวันหยุดเนี่ยไป ใส่อยู่กับเพื่อนแล้วก็กับครอบครัวจังซี่นะคะ แล้วก็เฮ็ดงานจังซี่นะคะคือไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาเคยอยู่แบบนี้มาจนเขาอายุ40นะคะ แล้วเขามาเจอกับเปรี้ยวแม่นบ่คะแล้วเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นอีหยังที่แบบว่า เปรี้ยวเคยชินกับการ ต้อง active ต้องเฮ็ดอีหยังต้องดิ้นรนด้วยตัวเองเพราะเปรี้ยวใช้ชีวิต ด้วยตัวเองนะคะอยู่ในต่างประเทศนะคะพอเฮามาเจอกัน มันก็เลยเฮ็ดให้ยากจังซี่นะคะเฮามาปรับจูนหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีคือแฟนเป็นคนที่พยายามเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงในข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ในข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วแฟนเป็นคนที่เฮ็ดอีหยังถ้าเฮ็ดอีหยังดีแล้วก็จะเฮ็ดดีเยอะมาก แล้วก็บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเลยมันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันบ่มีความพอดีนะคะ นั่นล่ะค่ะเฮาก็มาปรับจูนกันอีหยังหลายอย่างแล้วเปียวเป็นคนที่ใจร้อนแล้วเวลาเปียวโมโหเปียวก็จะ บ่พูดจังซี่นะคะแต่คนอยู่นี่เขาจะเป็นแบบถ้าโมโหถ้าแบบว่าเฮาบ่พอใจอีหยังเฮาต้องพูดแล้วเฮาก็ต้องอธิบายแล้วเฮาก็ต้องบอกเขาจะบ่รู้นะคะว่า เฮากำลังโกรธเฮาต้องบอกว่าตอนนี้เฮาโกรธนะเฮางอนนะจังซี่น่ะแหมค่ะ มันเป็นอีหยังเฮาต้องบอกทุกอย่างจังซี่นะคะมันบ่ได้เหมือนกับคนไทยจังซี่นะคะคนไทยมองตาก็รู้ใจแล้วก็จะแบบว่า งอนนะจังซี่เขาก็จะแสดงออกเขาจะง้อกันซี้แต่แฟนเปียวบ่รู้จักการง้อด้วย ถ้าสมมุติเฮาบอกว่าเฮาบ่อยากเห็นหน้าเธอฉันอยากอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ย่างหนีไปเลยค่ะแล้วเพิ่นก็จะให้เฮาอยู่ผู้เดียวแรกๆเปียวก็ยิ่งโกรธนะเข้าไปเลยว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่รู้เรื่อง เพิ่นบอกว่าก็เธอต้องการให้ฉันหนีฉันถึงต้องหนี <laughs> พี่น้องค่ะการที่มาอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะเฮามามีแฟนต่างแดนนะคะ เขาจะเป็นอีหยังที่แบบ ซื่อจนเซ่อนะคะลางอย่างนะคะเปียวขอโทษนะคะถ้าเปียวเว้าผิดแต่เปียวเว้าหมายถึงคนที่เปียวพบเจอมานะคะ ฉันบ่ชอบคนไทยนะคะถ้าเฮาแบบเฮางอนเฮาก็จะเว้าไม่มีอะไรจังซี่แม่นบ่คะ อยู่นี่ไม่มีอะไรเขาก็คิดว่าอ๋อไม่มีอะไรจริงๆเขาก็จะย่างไป แต่คำว่าไม่มีอะไรของผู้หญิงเนี่ยคือกำลังงอนหรือว่ากำลังเรียกร้องความสนใจค่ะ เพิ่นก็เลยเล่าให้เพิ่นนะคะฟังว่าถ้าฉันบอกว่าบ่มีอะไรหรือว่าบ่มีหยังดอกอีหยังซี้คือฉันกำลังงอนเพิ่นก็อ๋อโอเคเพิ่นเข้าใจ จนทุกมื้อนี้เพิ่นต้องบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังงอนนะเธอต้องง้อฉันอ๋อเพิ่นก็จะเริ่มเข้าใจจังซี่นะคะ มันเป็นอีหยังที่แบบว่า เฮาต้องมาเรียนรู้กันนะคะหลายอย่างมากเลยแล้วก็ ถ้าเฮาโมโหเฮาก็จะต้องบ่คุยกันในขณะที่โมโหแล้วเฮาก็จะ มาคุยกันหลังที่เฮา หายโมโหแล้วจังซี่นะคะเฮาก็จะมานั่งจับเข่าคุยกันว่า สิ่งที่เฮาบ่ชอบในสิ่งที่เขาเฮ็ดเฮาต้องเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนแปลงอิหยังให้เฮา เฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงอิหยังให้เขานะคะคือคู่ชีวิตมันเป็นอิหยังที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เฮาบ่สามารถเอาไปเปรียบเทียบได้กับคู่อื่นนะคะว่าคู่อื่นเขาคือเป็นแบบนี้คู่ของเฮาคือเป็นแบบนี้ คือคนสองคนนะคะคือแม้กระทั่ง ครอบครัวเดียวกันเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน ความคิดความอ่านยังแตกต่างกันนะคะอันนี้เฮามาจาก ต่างภาษาต่างถิ่นฐานแล้วก็ ต่างอาหารต่างขนบธรรมเนียมแล้วเฮาต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่เหน็บหนาวแล้วก็ห่างไกลครอบครัว เขาเองเขามีพ่อแม่อยู่นี่ แต่เฮาบ่มีจั่งซี้นะคะ มันก็เลยแตกต่างกันหลายอย่าง เฮาต้องดิ้นรนด้วยตัวเองบ่มีผู้ใด support เฮาแต่กับเขา เขามีพ่อมีแม่อยู่นี่ support เขามีญาติพี่น้องอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบการเรียนรู้มันยากแน่ที่จะให้เขามาเข้าใจเฮาในช่วงเวลาระยะสั้นๆจั่งซี้นะคะ แต่ก็ยังดีที่เขามายอมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเฮาซี้นะคะ แรกๆเลยตอนที่เปียวคบกับแฟนเนาะค่ะ แม่ย่าบอกว่า เธอจะต้องเป็นช่างเท้าหน้านะ เปียวก็งงค่ะพี่น้องช่างเท้าหน้าเป็นหยังต้องมาบอกฉัน เพราะว่าคนอยู่นี่ค่ะ เขาเลี้ยงลูกเขามาเนาะค่ะเนาะแฟนเปียวบ่แม่นคนประเทศนี้นะคะ แต่ว่า เรามาใหญ่อยู่นี่แล้วก็แม่เราก็สอนเหมือนคนประเทศนี้นะคะ แล้วก็ แต่เพิ่นจะเป็นอีหยังที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียง แล้วก็เฮ็ดอีหยังเป็น step นะคะ คือเขาจะบ่เฮ็ดอีหยังเยอะ ยุ่งเหยิง แล้วก็บ่เฮ็ดอีหยังให้มันยากสำหรับตัวเอง จะเฮ็ดอีหยังให้มันง่าย แล้วก็ใช้ชีวิตสบายที่สุดนะคะ แต่พอเปรี้ยวเข้ามาในชีวิตของเรามาใส่ต้องวางแผนล่วงหน้า จะบ่เฮ็ดอีหยังกะทันหัน แล้วเปรี้ยวเป็นคนแบบว่า ถ้าอาทิตย์นี้เปรี้ยวจะเฮ็ดอีหยังอาทิตย์หน้าเปรี้ยวก็วางแผนไว้ต่อจั่งซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็เป็นคนแบบ บ่มักเฮ็ดอีหยังกระชั้นชิดจั่งซี้นะคะ แล้วแฟนเปรี้ยวสิไปไสก็ไปเลยตอนนี้จั่งซี้นะเปรี้ยวเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะคะ ถ้าสิไปไสต้องบอกเปรี้ยวอย่างต่ำชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเปรี้ยวจะได้เตรียมตัวจั่งซี้นะคะ คือเปรี้ยว ใช้ชีวิตแบบนี้มาโดนแล้วแบบมันก็ยากที่จะเปลี่ยนนะคะ เหมือนเปรี้ยวซักผ้าทิ้งไว้ แล้วเปรี้ยวจะรู้ว่าอาทิตย์นี้เปรี้ยวจะต้องเฮ็ดอีหยัง คือเปรี้ยวเฮ็ดงานด้วยตัวเองเปรี้ยวเฮ็ดงานผู้เดียวนะคะแล้วงานมันเยอะ เปรี้ยวก็เลยต้องวางแผนเวลาจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ คู่ชีวิตของเราค่อนข้าง ที่จะแบบ แตกต่างกันหลาย แต่เราก็มาปรับจูนกัน แล้วก็ เราก็ต้องยอมรับในอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่า เราก็ต้องมายอมรับนะคะว่าเราต้องแก้ไขอิหยังแหน่ เขาต้องแก้ไขอิหยังแหน่ บ่แม่นแค่ว่าเขาเด้อค่ะต้องเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องเป็นที่ตัวเราด้วยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เปรี้ยวเองเป็นคนที่ งี่เง่าบางเที่ยจั่งซี้นะเปรี้ยวก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องบ่มีผู้ใด perfect ดอกค่ะในคู่ชีวิต แล้วก็สิ่งที่เราเลือกมา เราก็ต้องมาเรียนรู้กันไปนะคะ บ่มีความ perfect ในโลกใบนี้นะคะ มีแต่ความ เข้าใจแล้วก็ ปรับสมดุลให้มันพอดีแล้วก็กับตัวของเราเองนะคะ อยู่กับไผแล้วเฮ็ดให้เรามีความสุข อยู่กับไผแล้วเฮ็ดให้เรารู้สึกสบายใจ แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวก็บ่ได้หวังจะให้ความ perfect แฟนเปรี้ยวบ่แม่นคนรวยนะคะ แล้วก็บ่แม่นคนมีฐานะดี แต่เฮามาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ แล้วก็ค่อยๆสู้กันไปนะคะ ก็เลยบ่มีข้อเปรียบเทียบว่าผู้ใดมีมากกว่า ผู้ใดมีน้อยกว่านะคะ เพราะเฮาเริ่มต้นด้วยศูนย์ทั้งคู่นะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ ดูแลกันแล้วก็ใส่ใจกันนะคะ ในวันที่เฮามีโอกาส เปรี้ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังเรื่องราวชีวิตของเปรี้ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะออกมานำเสนออีก เดี๋ยวเปรี้ยวไปคิดก่อนเด้อค่ะ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆนะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.